ว่าภาระมันไม่หนักเกินไปอ่ะ
ส่วนญี่ปุ่นก็คือมีเงิน
ที่เราจะมีลูก
subsidize ไปเลยเป็น universal เลย
อืม
คือได้ทั่วหน้าหมดเลย
อืม
แล้วก็มี rate ให้ว่าถ้าโจ้เงินเดือนน้อย
อืม
โจ้อาจจะได้ลูกหมื่นห้าพันเยนต่อคนต่อเดือน
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าโจ้เงินเดือนเยอะนิดนึงก็จะเหลือแค่หมื่นเยนต่อคนต่อเดือนแต่พอ
อืมตาม rate ของเงินเดือนของเรา
ไม่แล้วลูกคนที่สองที่สามก็จะได้ลดหลั่นมาสมมติว่าลูกคนแรกหมื่นห้าลูกคนที่สองอาจจะได้หมื่นหนึ่งลูกคนที่สามอาจจะได้ห้าพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม สุดปังมาก
คือ มีแค่นี้นะคะว่าถ้าคุณอยากให้คนปั๊มลูกหนึ่งต้องมีประชาธิปไตย
อือหือ
<laughs> มีระบบนิติรัฐนิติธรรมมีความยุติธรรมมาตรฐานเดียวไม่มีการรังแกประชาชนเอาเอาง่ายๆแค่นี้ก่อน
เพื่อให้เขารู้ว่าลูกเขาเกิดมาเนี่ยเขาก็จะได้อยู่ในสังคม
มีหลักประกันมีหลักประกันของ Social Security ต่างๆอัน
welfare ต่างๆสวัสดิการที่ควรจะมี
อันที่สอง อันที่สองถ้าอยากให้คนปั๊มลูกคุณต้องอัดฉีดเงินมาเต็มที่
อืม
เพื่อให้คนมีลูกแล้วแบบได้เงินน่ะ
ครับ
คุณต้องจ้างให้คนมีลูกไม่ใช่ไปปาร์ตี้คนโสดค่ะ
อืม ไม่ใช่จ้างให้คนมาเจอกัน
ไม่ใช่จ้างให้คนมาแต่งงานกัน <laughs> ถูก
แล้วไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะมีลูกหรือไม่มีลูก เออ
แล้วคุณก็ต้องไปปรับปรุงเรื่องสิทธิของการลาคลอดเงินเดือนที่หยุดงานระหว่างคลอด
อืม
คุณต้องไปปรับปรุงเรื่องการระบบการศึกษานะคะห้องสมุดสาธารณะสถานรับเลี้ยงเด็ก
ครับ อืม
สนามกีฬาต่างๆ
ครับ
แต่สิ่งนั้นมันไม่มีวันเกิดขึ้นหรอกค่ะคุณผู้ชมและพวกเราอ่ะพากันไปตัดมดลูกน่าจะง่ายกว่าอ่ะคุณต้องยกเลิกการเกณฑ์ทหารด้วยเพราะว่าการเกณฑ์ทหารก็ทำให้คนไม่อยากมีลูกเพราะไม่อยากให้ลูกไปเป็นทหารเกณฑ์
อืม อืม
แล้วคุณและแต่ทุกวันนี้สิ่งที่รัฐบาลไทยจะทำอะไรคะแค่โครงการคนละครึ่งเนี้ยมึงก็ให้คน ไปชิงเปรตแย่งกันหัวแตก
อืม
แค่อีโครงการอะไรนะไทยชนะ
เราชนะ
มึงเราชนะมึงก็ให้คนไปแย่งกัน
ก็งงก็สิทธิ์มีไม่มีงงไปหมดจนต้องมีปุ่มใหม่ขึ้นมาในเว็บไซต์ทบทวนสิทธิ์วะ
เออแล้วทุกวันนี้พี่เพิ่งไปได้ข่าวมาโจ้
ว่า
อี Rapid Test ประเทศไทยยังไม่มีขายที่ไหนเลยค่ะ
ใช่
จนป่านนี้ยังไม่มีขายที่ไหนแล้วเพิ่ง
ลืมไปแล้วเราลืมกันไปแล้ว
ไม่เพิ่งรู้ว่านำเข้าได้
อืม
แต่ต้องให้หมอเป็นคนมาซื้อเท่านั้น
เอ้า
ต้องซื้อในนามหมอหรือโรงพยาบาลเท่านั้น
เหมือนกลัวเราได้ตรวจเหรอ
กลัวเราได้ตรวจค่ะ
กลัวเรารู้เหรอว่าเราเป็นบวกมาสามเดือนแล้ว
คือ นานาอารยประเทศเนี่ยเขาไปซื้อจากร้านขายยากันหมดแล้ว
ใช่มีหลากหลายราคา
นี่แล้วมีนะเน็กอะที่ไปโพสต์ว่าตัวเองอะไปซื้อชุด
อืม
Rapid Test มาตรวจอะ
อืม
นี่เขาไปไล่จับคนขายชุดตรวจนะเน็กแล้วอะ
เอา
ว่าอันเนี้ยผิดเพราะว่าไม่ได้ซื้อผ่าน
หมอ
บุคลากรทางการแพทย์
นี่คือพากันถอยหลังเข้าคลองแทนที่จะสนับสนุนให้เราเนี่ยเข้าถึงง่าย
แล้วสังคม แล้วสังคม อย่างนี้เหรอสังคมที่เราต้องชิงเปรตเอาเงินสี่ห้าร้อยจากรัฐสังคมที่รัฐจะเอาเงินประกันสังคมมาช่วยคนแล้วแบบเจียดมาอาทิตย์ละพันอาทิตย์ละพันเพราะกลัวประชาชนแบบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรอย่างเงี้ย
สังคมที่เพิ่มเงินให้หนึ่งบาทต่อค่าอาหารกลางวันต่อคนต่อวันน่ะเหรอที่อยากจะให้เรามีลูกในยุคสมัยแบบนี้
แล้วสัง เอ อ เอางบอาหารกลางวันยี่สิบบาทต่อคนต่อวันแล้วก็เพิ่มให้ตั้งหนึ่งบาทบุญคุณท่วมหัวแล้วสังคมแบบนี้เหรอคะที่
อยากให้เขามีลูก
อยากให้เขามีลูกจีบเขาไม่แห้งก็บุญแล้ว จูมันยังตั้งอยู่ก็บุญแล้ว
เฮ้ย
ไหมอ่ะ
ไหมคือมีคนดูบอกว่าเออดูแล้วอิจฉาอิจฉาเหมือนกันเนี่ยทำรายการนี้แล้วก็รู้สึกอิจฉาไปวันๆเนาะแล้วก็ไม่ได้มีหนทางว่าเราจะไปถึงแบบนั้นเมื่อไหร่ด้วยนะพี่แขก
อืม ค่ะ
จนกว่าจะมีประชาธิปไตยถูกไหม
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ ตอนนี้เขาเข้าทรงวีระนันท์อยู่ไม่ฟังโจ้อามัวแต่อ่านคอมเมนต์
อ่ะอ่ะให้โอกาสให้โอกาสจะได้เข้าใจวีระนัน
<laughs> พอดีเลยเนี่ย
จะได้เข้าใจวีระนันมากขึ้น
หมดเวลาศูนย์ศูนย์ศูนย์เป๊ะเลยเนี่ยวันนี้เราทำเวลาได้ดีมาก
สุดมากนะฮะพรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้จัดเหมือนเดิมใช่ไหม ปกติ
ปกติบ่ายสอง
ปกติบ่ายสอง
กับวีระนันท์
กับวีระนัน